เนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะครับ ลือกันไปต่างๆนานาเหมือนเมื่อสองสามวันที่ผ่านมาเนี่ยนะครับฝนตกโคราชอย่างหนัก ตกตลอดทั้งวันทั้งคืนเลย โทรมาถามเต็มเลยครับโทรมาถามพวกผมจัดรายการวิทยุพี่คมราชสีมา นี่ฝนตกอย่างเงี้ยน้ำมันจะท่วมโคราชอีกหรือเปล่า ถามผมตกใจหมดเลยแต่ละคนบางทีนั่งกินอยู่เลยนะครับเฮ้ยผมต้องรีบกลับบ้านนะ ทำไมล่ะ เขาบอกว่าน้ำกำลังมาเนั่นน่ะ นี่แหละครับเขาเรียกว่าคล้อยตามสื่อ
รู้ไหมว่าผมได้ข่าวตั้งเดือนกว่าผมเก็บความรู้สึกไว้เพราะว่าในนามของสื่อมวลชนโคราชนี้ ได้มีการสนับสนุนท่านมาตั้งแต่สมัยผู้ว่ากี่ผู้ว่า เพราะเราถือว่าการที่ลงฝ่ายข้างเดียวนั้นสื่อส่วนกลางนั้นเราไม่เล่นด้วยเราจึงปิดเงียบโดยสจชนนี้กับท่านสปนนั้นเราเข้าใจเพราะเขาได้มีการพัฒนาร่วมกันมาโดยตลอดครับพี่น้องในฐานะสื่อมาวันนี้มาให้กำลังใจท่านท่านต้องให้กำลังใจเราครับ เพราะเราให้กำลังใจท่าน
ที่ศูนย์ราชการอำเภอวังน้ำเขียวมีเวทีสัมมนาชี้แจงทำความเข้าใจจากกรณีการนำเสนอข่าวของสื่อมวลชนในพื้นที่และสื่อมวลชนจากส่วนกลางเรื่องการบุกรุกพื้นที่ป่าวังน้ำเขียว
เราจะพาพี่น้อง ต่อสู้นะครับจาก ข้อกำหนดของรัฐที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมที่รัฐประกาศ อุทยานทับที่ทำกินของพี่น้องประชาชน ไม่ใช่การทำผิดของประชาชนแต่เป็นจากภาครัฐเท่านั้น
เราก็ต้อง เชื่อในหลักการนี้นะครับว่าข่าวสารที่ออกไปยังไม่กระทบกับเราโดยตรงนะครับเป็นเรื่องข่าวสารที่ทำให้เราหวาดกลัวนะครับ มันเป็นความรู้สึกนะครับ ถ้าขั้นตอนนี้มีการแล้วในการร้องทุกข์แล้วเนี่ย ผมก็ไม่ปิดบังท่านนะครับก็ต้องนำเรื่องนี้เสนอระดับจังหวัดเสนออำเภอนะครับซึ่งคดีป่าไม้คดีต่างๆเกี่ยวกับเราเนี่ยเป็นเรื่องของหัวหน้าสอบสวนก็คือทางท่านนายอำเภอนะครับก็ได้พูดคุยตลอดเวลา อันนี้นี่คือหลักของการปฏิบัตินะครับ
ทำให้วันนี้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นร่วมกับผู้ประกอบการท่องเที่ยวนักวิชาการและสื่อมวลชนจังหวัดนครราชสีมาเข้าร่วมรับฟังและชี้แจงข้อเท็จจริงให้กับสาธารณะได้รับทราบถึงข้อมูลอีกด้านหนึ่งที่พวกเขาบอกว่าไม่เคยได้มีการนำเสนอผ่านสื่อต่างๆ
ยืนยันว่าพี่น้องประชาชนวังน้ำเขียวนั้น ได้เลิกตัดไม้ ได้เลิกล่าสัตว์ ได้เลิกสุมไฟป่า ที่เรียกว่าหาหนูหานก เลี้ยงวัวเลี้ยงควาย โดยร่วมทุกภาคส่วนมีทั้งทหารตำรวจฝ่ายปกครองกำนันผู้ใหญ่บ้าน ไป ชี้แนะให้กับพี่น้องประชาชนได้เข้าใจว่า เวลานี้ ท่านจะต้องทำคุณงามความดีโดยการละเว้นตัดไม้คืนเลื่อยทั้งหมด ขวานเครื่องมือที่สามารถตัดไม้ได้ให้กับส่วนกลาง
เ
กระทิงมาไม่มาก็คือป่าเราปลูกหนามสนิม หนามสนิมคืออาหารของกระทิงใช่ไหมครับ ในชุมชนก็จะรู้จักหนามสนิมดีคือเดินแล้วมันเกี่ยวละแต่กระทิงมันกินได้ผมก็ไม่ทราบนะฮะแต่ก็ปลูก ปลูกจนเขาแผงม้านี่ เขียวขึ้นมา เพราะเขาแผงม้าเขียวนะผมก็ต้อง อ่าแสดงความยินดีกับชาววังน้ำเขียวนะครับว่าท่านอยู่ในโอโซนที่ดี
จะมาแยกแบ่งแยกว่า คนวังน้ำเขียวนั้น เป็นคนเถื่อนหรือยังไงถึงไม่มีสิทธิ์ในพื้นที่ ในฐานะที่เป็นคนไทยเหมือนกันนะ มีสิทธิ์มีเสียงนะแต่ทำไมถึงถูกกระทำอย่างนี้นะ ฝากไปถึงสื่อนะทุกช่อง ฝากไปถึงรัฐบาลใหม่ ฝากไปถึงท่านอธิบดีนะถ้าท่านแน่จริงให้ท่านลงมาที่วังน้ำเขียวนะขอบคุณครับ
ปัญหาที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในวังน้ำเขียวตอนนี้มีส่วนเกี่ยวข้องกับนโยบายและกฎหมายหลายฉบับที่ทำให้เกิดความซับซ้อนของปัญหาต่างๆจำเป็นอย่างยิ่งที่ทางออกของวังน้ำเขียวตอนนี้น่าที่จะเปิดใจรับฟังข้อมูลข้อเท็จจริงและความคิดเห็นจากทุกฝ่ายท่ามกลางบริบทของคนและชุมชนในอำเภอวังน้ำเขียวที่เปลี่ยนแปลงไปธิดารัตน์บุญพมร เนชั่นทีวี รายงาน